ครับวันนี้เราก็จะมา หมักคอหมูย่างเนาะ ครับ มีส่วนประกอบก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยขาว เราก็จะตำให้ละเอียดพอสมควรครับแล้วก็เอามาลงใส่ในภาชนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมใส่น้ำมันไปสักสองสามช้อน น้ำมันพืชเรานี่นะครับก็ใส่ไป ปรุงด้วยซอสน้ำมันหอยสองสามช้อน ครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ครับ อืมสองสามช้อนเหมือนกันนะต่อหมูประมาณสอง สองสามโลเราก็ใช้อยู่ประมาณนี้แล้วคนชอบหวานก็ใส่น้ำตาลได้นะครับแต่ผมไม่ได้ใส่น้ำตาล ครับ ชิมดูรสชาติอะไรครับใส่หมูเข้าไป นวด ใส่ให้หมดเลยครับแล้วก็ตัดเป็นชิ้น ผสมผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆครับ นี่ถ้าเราไม่มีเตาถ่านย่างเราก็ใช้เป็นกระทะแผ่นแผ่นไฟแผ่นกริลได้นะครับ นี่เราจะหมักไว้แล้วประมาณสองชั่วโมงนะครับหมักเสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าตู้ไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วค่อยเอามามาย่าง ช่วงที่เรารอกระทะร้อนเพื่อจะย่างนะครับเราก็มาทำซอสไปด้วยเลย ซอสเอ่อนี่เขาก็จะเรียกว่าน้ำจิ้มแจ่วนะครับจะมีน้ำปลาน้ำมะขามข้าวคั่วพริกป่น นะครับใส่ผงปรุงรสหน่อยก็ได้นะครับถ้าใครชอบ แล้วก็จะมีการใส่หอมแดงซอยหอมแดงเล่นบางๆก็สวยงามครับ แล้วก็จะ ใส่ ใบหอมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใบหอมมันเพื่อความสวยงามนะครับ ทำทานที่บ้านกันได้นะครับบางครั้งบางท่านไม่อยากออกไปนอก สถานที่ นี่เราก็จะย่างไปเรื่อยๆจิ้มเราก็ ซอสเราก็เรียบร้อยนะ หมูเราก็ไม่ต้องไปย่างสุกมากนะครับย่างพอสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำจิ้มมันได้แล้วนะครับ แล้วก็กลับข้างนี้ เอาพอสีเหลืองๆเลยครับ ครับ ถ้าบ้านใครมีเตาอบก็ไม่ต้องไปย่างอย่างเดียวครับเอาเข้าไป พอหอมแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบประมาณสักสองนาทีอ่ะ แล้วมันจะทำให้หมูนุ่มนุ่มกว่าเราย่างอย่างเดียว เพราะว่าความร้อนมันจะเข้าทั่วถึงมันก็จะทำให้ จุซซี่ของเนื้อไม่แห้งเกินไป นี่ก็ได้แล้วนะครับสีสัน สวยงามแล้วครับ โอเค ครับเดี๋ยวเราจะมาลองหั่นดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง อ้าวสีสันสวยนะครับไม่ไม่สุกเกินไปครับมันยังมี ความฉ่ำของเนื้อ ฝากกดติดตามกด รูปหัวใจด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้มี ทำคลิปดีๆ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆต่อไปถ้าเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งเดี๋ยวก็ เชฟจอนก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า ใครเปิดร้านอาหารก็ เผื่อเอาไปทำขายเสริม อืมเป็นยังไงบ้าง รสชาติ เพื่อนๆลองทำทานกันเองที่บ้านก็ได้นะครับ สันคอหมู คอหมูย่างครับ เป็นอาหารที่ ยอดฮิตของ หมู่ นักดื่มเหมือนกันนะครับ